ผมอยากจะบอกว่าโอปอ จะมาคุยนอกจอท้ายเรื่องเราเช้านี้วันพุธ
วันที่ 18
เดี๋ยวให้ดูประมวลสักนิดหนึ่ง และถ้าเกิดโซเชียลในกัมพูชาดู ไม่ต้องโกรธกันนี่แบ่งปันให้ดูนะ
2025 is Thailand.
การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ใครหลาย ๆ คนอยากให้โอปอเริ่มต้น แล้วมันก็เป็น happy ending มาก ๆสำหรับโอปอในวงการนางงาม เพราะว่ามันทำให้โอปอได้พบเจอกับคุณค่าหลาย ๆ อย่าง ทั้งกับตัวโอปอเองแล้วก็กับผู้อื่นรอบข้างโอปอโอปอเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็หวังจนไม่รู้ว่าจะหวังยังไงแล้ว จนรอเวลามานานมาก ตอนที่มงกุฎลงหัวก็รู้สึกว่าเป็น moment ที่ เราอยากรู้สึกแล้วก็อยากจำไปตลอดชีวิต มันคือความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ของโอปอไม่ใช่แค่ของครอบครัว แต่เป็นของคนไทยทั้งประเทศด้วย แล้วก็รู้สึกทรงคุณค่ามากๆ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงวินาทีนี้ที่มันเป็นวินาทีที่เราได้ celebrate ความสำเร็จนี้ด้วยกันแบบเต็มที่จริงๆค่ะ ขอบคุณมาก
โอปออยากให้มงกุฎนี้เป็นสัญลักษณ์ <laughs> ไม่ร้องเพราะเขาบอกว่าไม่มีเวลาสับหน้า <laughs> โอปออยากให้มงกุฎนี้เป็นสัญลักษณ์ของ ดอกไม้ที่ เราทุกคนช่วยกันดูแล โอปออยากให้ทุกคนได้เก็บเกี่ยวช่วงเวลา แห่งความภาคภูมิใจแล้วก็ความสุขนี้กับโอปอ โอปอคิดว่าโอปอสามารถพูดได้นะคะ ว่าโอปอค่อนข้าง ก้าวเข้าสู่บันได 2-3 ขั้น ในความสำเร็จของชีวิต แต่ขั้นสูงสุดของโอปอ คือการมอบคุณค่า และมอบชีวิต มอบความฝัน ให้กับคนที่สูญเสียหรือถูกพรากไป ต่อให้ปอมีอำนาจมากแค่ไหน ต่อให้ปอมีเงินมากแค่ไหน โอปอไม่สามารถที่จะสร้างความสุขให้คนทั้งประเทศได้ ถ้าโอปอไม่ได้รับโอกาสนี้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ชีวิตผู้หญิงคนนี้ รู้สึกมีค่าค่ะ
นี่ยังตัดไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพิ่งสั่งตะกี้
ค่ะ
ต้องใส่ตอนที่บอกว่าตอนที่ใส่มงกุฎวันที่ประกวด รับรู้เลยว่าตั้งใจจะหลับตานะ เพื่อให้มันรับรู้ความรู้สึกตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
รับรู้เธอพูดเลยว่าต้องการที่จะหลับตาแล้วนิ่งๆมันคือช่วงเวลาสำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยใช่ไหมเอาลงเดี๋ยวเปลวให้
ซึ่งมันจะมีครั้งเดียวในชีวิต
ใช่ มันต้องเป็นบนเวทีที่เธอพูดที่
ค่ะ
UOB Live
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ไงน่าเสียดายที่ประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าเอาออกหมดจะไม่ได้เห็น ภาพนี้ ภาพความสุขของคนไทย สุชาตาช่วงศรีโอปอซึ่งเป็นมิสเวิลด์คนแรก หลังจากจัดประกวดมา 72 ปี ปีนี้ปีที่ 72 เขาเรียกว่ามงฟ้า เราเข้าประกวดมาหลายปีหลายสิบปี กว่าจะสำเร็จในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้เรามีมิสยูนิเวิร์สมาสองท่าน เป็นเวทีใหญ่ ก็คือคุณปุ๊กอภัสราหงสกุล มิสยูนิเวิร์สคนแรกของประเทศ และถัดมามิสยูนิเวิร์สคนที่สองของประเทศคุณปุ๋ยพรทิพย์นาคเรืองกนก แล้วนี่ระดับเดียวกันนั่นก็คือมิสเวิลด์
ค่ะ
มิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทย ไม่ต้องแปลกใจว่าวันเสาร์ที่มีการแห่ จริงๆผมคิดว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
สมัยอภัสราหงสกุลนั่งรถเปิดประทุน ผู้คนเยอะมันไม่ใช่ยุคนี้สมัยนี้ที่มีโซเชียลต่างๆหรือความสนใจที่หลากหลาย ยุคปุ๋ยพรทิพย์ก็เช่นเดียวกันก็ไม่ใช่ยุคนี้ ภาพที่ปรากฏในวันนั้นผู้คนที่มาต้อนรับ ใช้คำว่าเกินความคาดหมายนะน้อง
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนเคลื่อนขบวนจากท้องฟ้าจำลองมาที่เอ็มสเฟียร์โอ้โห ภาพนี้แน่นเลย สวยจริงๆ นี่เห็นไหม เราดูภาพอย่างนี้เรามีความสุขใช่ไหม
ค่ะ
แล้วได้มานอกจากความสวยที่ไม่มีใครปฏิเสธได้แล้ว ความเก่ง
ค่ะ
นี่ไงเห็นไหม เราดูภาพความสุข ส่วนทางฝั่งนั้น ดูอันนั้นไปนั่นแหละ ซับน้ำตาไป นี่เห็นไหม
สวยมากค่ะ
ให้ดูภาพ มุมที่เห็นคนเยอะๆอ่ะ ดูข้างบนข้างล่างเลยเห็นไหมน้อง
เนี่ย นี่ค่ะ
โอ้โห นี่พี่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย วันพุธเนี่ย
วันพุธเดี๋ยวน้องมาที่นี่ค่ะ ในช่วงกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
โอ้ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
โอปอลได้ซื้อพี่ไปแล้ว
<laughs>
แล้วภูเก็ตเขา confirm ว่ามีงานแห่นะน้อง
บ้านเกิดน้องอะค่ะ
confirm แต่จะอยู่ในเมืองไทยสักสัปดาห์สองสัปดาห์เท่านั้นแหละ เขาจะดูทำไมไม่ใช่ประเทศเขาโอ้โหท่านไม่รู้เหรอ บางประเทศเนี่ยชอบดูของคนอื่น ใช่ไหมน้อง พี่อยากดูตอนที่ อุ้มเด็กอะ
ค่ะ แล้ว
แตะมงกุฎแล้วก็ไปแตะเด็กตรงนี้ชอบ
นี่
เห็นไหม อ้าววันที่มาถึงสุวรรณภูมิรู้ไหมเขาแต่งคอสเพลย์มาเต็มเลยน้องรู้ป่ะ
รู้ค่ะ ก็
เอาเดี๋ยววัน พุธน้องถ้าเป็นไปได้น้องแต่งเป็นจูเลียมา
<laughs> เป็นป้าจูเหรอคะ
ป้าจู น้องไว้เป็นป้าจูได้ไหม
<laughs> ไว้ขอเป็น Miss World <laughs> แบบน้องๆ
ตัวเข้ามาไง
นี่ไงนี่เป็นป้าจูนะคะ แล้วก็นี่
น้องหาชุดอย่างนี้มาใส่ถ้าหาไม่ทันไปชุดโกโกวาได้คล้ายๆกัน นี่ไง <laughs>
<coughs> จนว่า
ส่วนพี่
<chuckles> พี่เป็นอะไรคะ
ถ้าพี่อาจจะต้องเป็นคุณไบอันแอลมาค่า
อ่าคุณไบรอัน
ผู้ถือลิขสิทธิ์มิสไทยแลนด์เวิลด์
ค่ะ
คุณไบอันไง
คุณไบรอันไปรับน้องที่สนามบินด้วย
น่าเห็นไหม
ก็คือป้าจูแซวเลยค่ะว่ามาที่เนี่ยเห็น Miss World เต็มไปหมดเลย แยกไม่ได้เลยว่าคนไหน Miss World ตัวจริง
แยกไม่ได้จริงๆเหรอคุณโจ
เพราะทุกคนใส่มงกุฎเหมือนกันหมดเลย
เดี๋ยวพี่จะล้อคุณไบอันสักนิดหน่อยนี่ไง
<chuckles> นั่นไงคุณไบรอันค่ะ
ก็ยินดีกับคุณไบอันนะ
ยินดีด้วยจริงๆค่ะ
แกทำมาอย่างหนัก แล้วก็
ประสบความ
ทุ่มทุนทุ่มแรงทุ่มกายทุ่มใจ
ค่ะ
วันนี้ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
เห็นไหม น้องไบร์ทหาชุดสีนี้พอหาได้ไหม
<chuckles> ต้องบอกน้องคอสตูมแล้วพี่ยุทธเป็นคุณไบรอันใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แต่งไม่ยากใส่สูทผูกไทเข้า เปลี่ยนแว่นนิดหน่อย มีภาพที่แชร์กันคึกคักอยู่เหมือนกัน คุณแอลสุภลักษณ์อัมพุทธ ซึ่ง เป็นผู้บริหารระดับสูงของเดอะมอลล์กรุ๊ป คุณแอลเนี่ยก็อินมากเลย ไปต้อนรับ โอปอล รวมถึง บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าคุณแอลเป็นใคร สนับสนุนมาตลอดนะนางงาม ยิ่งโอปอลเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีคลิปที่กลายเป็นไฮไวรัลตั้งแต่ขบวนรถเปิดประทุน คุณแอลเนี่ยนั่งอยู่ข้างคุณจูเลียมอรี่ไง ประธานและ CEO ของมิสเวิลด์ บนรถเปิดประทุนโบกธงอย่างมันเลยไหนดูซิ บนรถเปิดประทุนก่อนสิ อันนี้ด้านหน้าคือโอปอลเนี่ยไม่ใช่คุณแอลนะ
ค่ะ ค่ะ
มีไหม ถ้าไม่มีข้ามไปบนเวทีที่ UAB Live เลยน้องไบร์ท
ค่ะ
แชร์ก็คึกคักทีเดียวเป็นยังไง
เมื่อครู่นี้ค่ะ
ปรบมือให้กับน้อง ๆ ที่มาร่วมร้องเพลง Light the Passion Share the Dream ไปด้วยกัน ด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้ครับ และทุกท่านครับ นี่คืออีกหนึ่งวินาทีที่เราจะต้อนรับเธอกลับบ้านอย่างอบอุ่น และอีกหนึ่งวินาทีประวัติศาสตร์
เมื่อครู่นี้ค่ะ
ที่โอปอลสุชาตาช่วงศรี
ที่มีคุณแอลบนเวที
Miss World 2025
อ้าวตกลงจะให้เล่นไหม
นี่ค่ะ
ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ I never seen anyone I'm from the airport screaming screaming ไม่เคยเห็น โอ้ I first ต้องขอขอบคุณนะคะ น้องโอปอล ซึ่งเห็นมาตั้ง หลายปีแล้วนะ แล้วก็วันนี้น้องโอปอลได้นำเอาความรัก ความสุข รอยยิ้มแล้วก็ความหวัง ให้กับคนไทยทั้งประเทศใช่ไหมคะ จะเรียกคุณแอลแม่แอลก็ได้นะคะ แต่ห้ามเรียกป้าแอลเด็ดขาดนะคะ วันนี้นั่งรถมานะคะ เชียร์น้องโอปอลตกใจมาก คนทั้งถนนเลยเป็นแสนๆเลยไม่มาจากไหนอ่ะ แล้ว น้องโอปอลเนี่ยเป็นคนภูเก็ตเมื่อกี้บอกแม่ปุ้ยนะว่าเดี๋ยวจะพาไปแห่ต่อที่ภูเก็ตนะคะ เมื่อกี้ ลำมโนรานี่สวยมากนะ น้องลำเป็นมา ลำได้สินะ ลำค่ะเนี่ยลำ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เมื่อกี้เต้นระบำมาทั้งงานเลยก็อันแรกเลยก่อนนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ระหว่างทางก็แบบงงมากเลยที่บอก I love Julia I love Mrs. Julia ก็แม่จูแม่จูไม่ต้องคนรักแม่จูหมดเลยทั้งถนนเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็ โอเค ก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า วันนี้น้องโอปอลได้นำความ ภาคภูมิใจให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ขอให้เชียร์น้องโอปอลหน่อยโอปอล นี่วันนี้มีลูกสาวเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้ว สงสัยจะมีทุกปีปีละคน นะคะพอดีวันนี้น้องออนเทียมาไม่ได้ก็คงจะชื่นใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ แฟนคลับทั้งหมดนะคะ เยอะจริงๆเลยอ่ะ แล้วเพลงที่พร้อมก็พร้อมมาก Love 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 อะไรนะ One World One Dream Love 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 แล้วก็ร้องไม่เป็นนะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว โอเค actually เดี๋ยวต้องกลับไปร้องเพลงนี้ แล้วมันมีความหมายมากคือว่า it's one world one dream and we will bring peace and joy and happiness and love นี่ ประเทศไหนจะทะเลาะกันช่างมันใช่ป่ะ แต่เราประเทศไทยเรารักกันนะคะ
นี่ ท่านผู้ชม ยืนยันว่าเดินทางมาจากต่างประเทศแบบไม่ได้นอนเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มารับโอปอทั้งวันเลยเมื่อวันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้นอนเลยเดินทางกลับมาเนี่ย โอปอจะได้บัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงินไปใช้แน่นอน
<chuckles>
จากคุณแอลอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
น้องอยากได้สิทธิ์นั้นใช่ไหม
เออ
ฮะ
ค่ะ
<laughs> บัตรเอ็มการ์ดอ่ะ
ค่ะค่ะ <chuckles>